คุณประกอบรัตนพันธ์
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมประกอบรัตนพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์กับผมมีเรื่องที่หารือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนต่อท่านประธานทั้ง3เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่1ครับขอให้ กระทรวงมหาดไทยนะครับเร่งรัด จัดการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่13ตำบลนาไม้ไผ่นะครับซึ่งว่างเว้นผู้ใหญ่บ้านมา13ปีแล้วครับขณะนี้ผู้ร้องเรียนในการคัดค้านไม่มีการเลือกตั้ง ได้อนุโลมนะครับไม่มีการเลือกตั้งแต่ว่าทางจังหวัดก็ไม่ได้ดำเนินการแต่อย่างใดก็ขอให้กระทรวงมหาดไทยได้เร่งรัดสั่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับให้ มีการจัด เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3โดยด่วนที่สุดนะครับเพื่อที่จะได้บำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้องประชาชนหมู่13ครับเรื่องที่2ครับ เรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องของถนนหนทางนะครับมีอยู่2เส้นทางด้วยกันนะครับคือเส้นทางที่1ทางแยกหมายทางหลวงหมายเลข41นะครับถึงบ้านนิคมสากรตำบลเขาขาวซึ่งเชื่อมระหว่างตำบลนาโพกับตำบลเขาขาวอำเภอทุ่งสงนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อมากท่านประธานครับก็ขอให้ทางกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับได้กรุณาเร่งรัด จังหวัดให้ซ่อมแซมโดยด่วนนะครับเส้นที่2ก็คือเส้น บ้านลำนาวตำบลลำนาวอำเภอบางขันกับ เชื่อมต่อบ้านสายขาวตำบลนาโพอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชเช่นเดียวกันครับเป็นหลุมเป็นบ่อมากและอยู่ในความรับผิดชอบของอบจ.จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ขอให้เร่งรัด ช่วยเหลือด้วยเรื่องที่3ครับ เป็นเรื่องที่กำลังเกิดวิกฤตใหญ่โตมากครับอุทกภัยในภาคใต้ฝั่งอันดามันโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับและที่อำเภอทุ่งสงน้ำท่วมมากครับฉับพลันมากก็ขอให้ท่านประธานกรุณา ได้บอกรัฐบาลนะครับ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้กรุณาช่วยดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ถูกน้ำท่วมโดยด่วนที่สุดครับขอบคุณมากครับ
ครับต่อไป